บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ ยูแคนาดา สกุลเงินยูแคนาดานั้นตลาด เป็นกรอบ sideway ในแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญในการเล่นฝั่ง sell อยู่ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนว ต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามแปดสี่เจ็ดหก ถึง หนึ่งจุดสามแปดห้าเจ็ดแปด กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นนะครับ เราจะรอสัญญาณกับตัวแท่งเทียน พี เอ Sell นะครับที่โซนแนว ต้าน swing high มีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ Sell sell กลับลงมา เก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดสามเจ็ดหกหกเก้า โดยมี Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามแปดหกแปดศูนย์ ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่ของ ยู แคนาดา